พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงมีความสงสัยเกิดขึ้นว่าในยุคนี้ประเทศไทยเรายังมีพระอรหันต์อยู่หรือไม่ เมื่อทรงหาคำตอบไม่ได้จึงทรงอธิษฐานจิตเสียงบารมีขอพบพระอรหันต์ภายใน3 วันครับท่านผู้ฟัง โดยทรงอธิษฐานว่าถ้าพระอรหันต์มีจริงขอนิมนต์ให้มารับอาหารบิณฑบาตที่หน้าวังภายใน3 วันเถิด จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ก็ทรงรับสั่งให้เจ้าหน้าที่จัดเตรียมอาหารไว้รอใส่บาตรโดยไม่ได้ทรงบอกว่านิมนต์พระรูปใดไว้ ผ่านไป2 วันครับท่านผู้ฟังไม่มีวี่แววว่าจะมีพระมารับอาหารบิณฑบาตที่หน้าวังเลย และในตอนเช้าวันที่ 3 พระองค์ท่านทรงติดพระกรณียกิจบางอย่าง จึงทรงรับสั่งให้เจ้าหน้าที่ให้เฝ้ารอใส่บาตรแทนพระองค์ ถ้ามีพระรูปใดมารับบิณฑบาตในเช้าวันนี้ ขอให้จดชื่อพระรูปนั้นพร้อมชื่อวัดไว้ด้วย ก็ปรากฏว่าได้มีพระภิกษุร่างท้วมๆรูปหนึ่งครับท่านผู้ฟัง ห่มผ้าจีวรสีคล้ำๆสะพายบาตรใบใหญ่ๆเดินมารับอาหารบิณฑบาตด้วยอาการอันสำรวม เจ้าหน้าที่ก็สอบถามถึงชื่อและก็วัดของท่าน และได้ทราบว่าท่านชื่อพระฟั่นอยู่ที่วัดป่าอุดมสมพร หลังจากที่พระรูปนั้นมารับบิณฑบาตแล้วเดินจากไปไม่นานครับท่านผู้ฟัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ก็ได้เสด็จมาพอดี เมื่อทรงทราบว่ามีพระมารับบิณฑบาตรูปหนึ่งก็ทรงดีพระทัยเป็นอย่างมาก จึงรับสั่งให้ตรวจสอบสถานที่ตั้งของวัดพระรูปนั้นทันที เมื่อได้ทราบแน่ชัดแล้วว่าวัดของท่านอยู่ที่จังหวัดสกลนครอำเภอพนานิคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ก็ทรงเสด็จไปกราบนมัสการโดยทางเฮลิคอปเตอร์อย่างไม่รอช้า พร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่ท่านนั้นซึ่งจำรูปร่างหน้าตาของพระรูปนั้นได้ พระที่ในหลวงเสด็จไปหาถึงวัดนี้มีรูปร่างหน้าตาตรงกับพระที่ไปรับบิณฑบาตหน้าวังเป๊ะ เจ้าหน้าที่ก็ยืนยันว่าใช่ไม่ผิดแน่ ชาวบ้านเคารพรักศรัทธาในพระรูปนี้มาก ต่างก็เรียกท่านว่าหลวงปู่ฟั่นอาจาโร นี่ก็คือปฐมเหตุที่ทำให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ในหลวงของพวกเราทรงรู้จักกับพระป่าสายกรรมฐานซึ่งเป็นพระที่มีคุณธรรมสูงส่ง ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาครับท่านผู้ฟัง
สมัยก่อนน่าจะอยู่วัดป่าถ้ำขามด้วยนะครับแล้วก็มีการเนี่ยที่ไปไปมาๆก็คือวัดป่าอุดมสมพรกับวัดป่าถ้ำขาม หลังจากนั้นในหลวงจึงเสด็จมาหาท่านนะครับแล้วก็มีความโยงใยศรัทธารักใคร่กันมาถือว่าเป็นพระอาจารย์อีกรูปหนึ่งที่ ล้นเกล้าในหลวงรัชกาลที่9นั้นให้ความเคารพรักและศรัทธามากรวมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์นะครับ วันนี้ถือว่า โชคดีอ่ะ
ซึ่งในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านก็เคยมาที่นี่ด้วยใช่ไหม
มาดิเขาบอกว่านั่งฮอมาเนี่ยพอลงปั๊บ คุณ ทำให้ดีๆนะในหลวงรัชกาลที่9เนี่ย กราบพระทั่วเมืองไทย แต่กราบแบบอาจารย์ฟั่นผมว่าน้อยมาก กราบแบบไหนรู้ไหม ลงจากฮอเนี่ย อาจารย์ฟั่นก็ เดินมารับเสด็จ ถือไม้เท้ามาเดินมา ในหลวงรัชกาลที่ 9 ก้มกราบลงกับพื้นพระแม่ธรณีเลยก็คือก้มกราบลงพื้นดินพื้นหญ้าตรงนั้นเลย
พื้นดิน
ซึ่งเป็นภาพที่ เขานำไปทำปฏิทินกันนะครับซึ่งเป็นภาพที่ประทับใจคนไทยทั้งประเทศนะครับท่านต้องเคารพรักศรัทธาขนาดไหนนะครับ
เห็นว่าวันพระราชทานเพลิงศพเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
มาหมดเลย นะครับมีพระองค์ท่านมีพระราชินีมี รัชกาลที่ 10แล้วก็พระเทพแทบจะทุกพระองค์นะน่าจะมาแล้วก็อยู่จนนาทีสุดท้าย
แล้วประชาชนที่มาร่วมงานนะครับ
โอ้โห พูดไปแล้วไม่มีใครคิดไม่ถึงอะ ท่านสิ้นปี 2520 แต่พระราชทานเพลิงศพน่าจะถ้าจำไม่ผิดนะ มกราปี 2521 นะ เขาบอกว่ารถเนี่ย จอดจากที่วัดป่าอุดมพรเนี่ยออกไปถนนใหญ่ยาวไปเป็นกิโล เป็นแสนอะกี่แสนเราไม่รู้แต่ว่าคนเป็นแสนนี่ในปี 2521 นะ เราจะไปเทียบปัจจุบันว่าปัจจุบันเนี่ยโอ้โหไปกันเป็นล้านได้แต่เมื่อ40กว่าปีเนี่ยมาขนาดนี้คุณก็คิดเอาเถอะนะครับ